พี่พี่รับแปะลงสีไหมคะ
ไอ้น้อง นี่มันแปะโลงกลึงท่านยังไปไม่ถึงโรงสี
พี่พี่รับเต่าปูหลิวไหมคะ รุ่นแรก
ไอ้น้อง นี่มันตะภาพยังไม่ใช่เต่า
พี่พี่รับเหรียญพ่อดิ่งไหมครับ
ไอ้น้อง นี่มันพ่อกิ้งวัดทิ้งโค้ง
พี่เต้ยพี่รับปิดตาข้าวต้มมัดไหมคะ
อันนี้มันข้าวต้มกุ้ย
พี่พี่รับพ่อกันเซียนตองไหมคะ
โอ้โห อันนี้ไม่ใช่อันนี้เส้นตำ